สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เรามานอกสถานที่ครับกับครัวแล้วแต่คิดคิดแล้วแต่จะทำกับ พ่อครัวคนนี้เลยครับ คุณคิดและวันนี้แขกรับเชิญผู้มาร่วมทำในวันนี้ครับนี่ครับ เห็นหน้าวันนี้ครั้งแรกในคลิปนี้ด้วยนะครับ
วันนี้เราอยู่
วันนี้เมนูเราทำอะไรกันครับ
วันนี้เรานึ่งปลานิลกับนึ่งปลานิลใส่ผัก
น้ำปลาใส่ผักนี่ครับปลานิลครับสดๆครับ
อย่างเยอะวันนี้อย่างเยอะ 2 ตัว ปลานิลตัวนี้จะใส่ซอส
มายองเนส้
แม็กกี
อ๋อ
ใส่แม็กกี้ไปแล้วใส่ในเหงือกใส่ในเหงือกด้วยนี่ในเหงือกดูเหงือก
นี่ครับในเหงือกครับเหงือกแดงครับสุดยอดเลยครับ
นี่ดำเลยใส่จนดำเลย นี่มีผัก
นี่ครับผักสดๆโอ้โหวันนี้
ผักจะเป็นผัก ผักกาดขาว ผักกวางตุ้งแล้วก็ผักหอม
น่ะ นะ
กาดดอก
ดูมีสุขรักสุขภาพนะ
แล้วก็เห็ดพวกนี้จะเป็นเห็ดนะฮะ
เห็นมัตสึสกิ
ดูรักสุขภาพมาก
แล้วอุปกรณ์ก็มีแค่นี้ฮะ ส่วนน้ำจิ้มเรายังไม่ได้รีวิวยังไม่รู้จะทำอะไรน้ำจิ้ม
แล้ว
มีหม้อซึมแล้วก็
ซึ้ง มอเศร้าครับมอเศร้าต้องซึ้ง
หม้อเศร้าซึม อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ
<laughs> จะ ตั้งน้ำใช่ไหม
ใส่น้ำอย่างเดียวนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพักไว้ก่อน
แนะนำสถานที่หน่อยครับสถานที่
สถานที่วันนี้เราอยู่ที่บ้าน
ใช้ปื้ม
มันชื่ออะไรวะไอ้ปื้ม
ใช้ปื้มสุดถึง
ไม่ฉายาอะไรปื้มหื่นนะปื้มหื่น
โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักพักนะฮะเดี๋ยวมาดูกันตอนน้ำเดือดแล้วกัน
อย่าพึ่ง
อะไรอ่ะ
ใส่น้ำนะใส่น้ำ
มาใส่น้ำ ครับแล้วก็ตั้งเตา
ใส่น้ำปึ๊บ แล้วก็ตั้ง
ตั้งไว้เฉยๆมันจะร้อนไหมอ่ะ
เตาปึ๊บ ยังครับใส่ผักก่อนดีครับ
เอายาง
เอาผักมาลงครับ
ผักครับ นี่ครับผักสุดยอด
นี่ครับ กินกันอยู่4คน5คน6คนครับ
กินมหาระบมอะไรกันวะเนี่ย
ผักลงแขกครับ
ผักใส่เยอะๆครับ
ผักแขกหนึ่งครับ
โหรอบดึกครับแบบนี้
เราจะเลื่อนอาหาร
พี่เอาตัวหนาๆลงก่อน
นี่ฮะตัวหนา
สุดยอด
เอาตัวหนาลงก่อน
สังเกตนะครับพ่อครัวทั้งสองคนในส่วนใหญ่จะไม่ใส่เสื้อนะฮะตั้งแต่คลิป2คลิปแรกแล้วนะครับ
จากที่ผ่านไป2คลิปมีท่านผู้ชมบอกว่าชอบมากคนนี้ไม่ใส่เสื้อ
โอ้โหดูครับวันแพ็ค
เขาบอกว่า
โอ้ดูคาเมลด้วย
มีคนเม้มว่าอยากกิน
อยากกิน
ไม่รู้ว่าอยากกินอะไรนะฮะ
อยากกินคนทำหรืออยากกินอาหารเอ้ย
ถึงหน้าตาจะไม่หล่อแต่หุ่นเซ็กซี่มากนะ
ฟุโดย
เรื่องมันเศร้าครับเราต้องเข้ม
วันนี้
กูถามคำเดียวครับเมื่อไหร่มันจะเสร็จกูหิวข้าว
กำลังไปเรื่อยๆครับขั้นตอนการทำฮะ
มาใกล้ มาดูผักครับมาดูผักใส่อย่างเยอะครับผักวันนี้
นี่ปลายังไม่ได้ใส่เลยนะฮะ
นี่
ปลายังไม่ลงนะครับแต่
นี่ใส่ปลายังไง
ยัง
ผักเต็มหม้อไปแล้ว
ปลายังไม่ลงครับ
ไม่ใส่ปลาก่อนครับ
เขาใส่ผักก่อน
โอ้โหกินผักนึ่งกันเหรอครับ
เข้า ชอบไปเปื่อยไม่ใช่เหรอเปื่อยต้องผักอยู่ล่างใช่ไหม หรือจะเอาปลาอยู่กลาง
แล้วแต่ครับ
แต่ตามสเต็ปกูก็ยังไงก็ได้
ก็ใส่ไปก่อนแล้วก็ลองดู
ใส่แล้วแหละจ้าเอาเถอะแล้วน้ำคาวปลาก็จะไหลลงผักนะทีนี้
เนี่ยมาขัดไง
อย่าขัดพ่อครัวสิอย่าขัดพ่อครัว
ช่างมันครับ มีการคาวเกิดขึ้นในวงไหเหล้าครับ
นี่ครับใส่ปลาไปแล้วครับดูปลาครับสดๆครับ
ปลาครับ
สดพ่อไงสัตว์ไม่ดิ้น
มันไม่ดิ้นเลยมันเพิ่งทำมาไง
เดี๋ยวกูหางปลาพาดปากไอ้สัตว์สดที่ไหน
ไอ้ควายปลาตายแล้วไอ้งู
ถ้าสดกูไปปล่อยแล้วก็ไม่กินหรอก
สวดอภิธรรมมาแล้วเรียบร้อย
ส่วนด้วย
พอใส่เสร็จครับล้างมือก่อน
ล้างมือครับ
แล้วทำไมไม่เทซอสใส่ไปเลย
ก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน
เทใส่ไปเลย
มันก็คาวแล้ว
ข้าวก็ไม่ต้องเทครับ
ฝากถึงคุณชาคิดหน่อย
ฝากถึงคุณชาคิดนะฮะ
อะไรครับ
ไม่สู้คุณหรอก
โอ้
โอ้ยลามปามมุกไหน
เดี๋ยวโดนเบน
เล่นกับพ่อครัวใหญ่นะ
ดูลามปามนะพวกมึงเนี่ย
ปิดฝา
มึงเล่นกับไมไอดอลกูเลยนะ
ดูมีปัญหาตลอด
รอสุกอย่างเดียวครับตอนนี้
ครับผม
ยังไม่นึ่งครับตั้งเตาไอ้เหี้ย
เอาติดไฟก่อนโอ้แม่จะหาไปไหน โอ้ย
ไอ้เหี้ยพี่คิดเร็วๆพี่เลหิว
ดูไฟครับติดแล้วเอาหม้อมาตั้งเร็วๆเดี๋ยวจะพัก นี่เป็นไงทำความสะอาดเองด้วยประเด็น
ดูสร้างภาพเนาะ
จริงๆก็ไม่มีฮะ
กี่นาทีครับพี่คิด
ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งปลาสุกพอดีแต่ผักนี่จะไม่เหลือ
โอเคครับ สูงขมอครับ
ส่วนน้ำจิ้มจะเป็นพลวัตจะเป็นคนทำเพราะว่าเขาจะ
พลวัฒน์ฉายาอะไรครับ
เชี่ยวชาญ
ฉายาอะไรครับ
พันเอก
พันเอก
รู้จักทุกเอกครับ
สุดยอด
ประมุขพรรคไหนครับ
ประมุขพรรค8เมีย
พัก8เมีย
18
18 เมีย 18เมีย
เอา 18 เมีย
นี่คืออาวุธหลักครับ
ดูดิครับ
นี่ครับอาวุธ
ที่
อาวุธหลักครับ
หลัก
ถือนี่ไม่ใช่ว่าเพื่อจะมาฟาดหัวเพื่อบอกขนาดครับ
โอ้ขนาดด้วย
ขนาดกำลังเหมาะมือครับจับทุกวันครับ
อือหือ
นี่ครับ
ตามเถอะครับตาม
ตำอะไรยังไม่ใส่พริกเลยครับ
อ๋อยังไม่ใส่กระเทียมมาอย่างเดียว
ควงเล่นควงเล่นไอ้เหี้ย
ของเล่นด้วย
ควงกระทาหักไม่เข็ด
<laughs> ทำกระทาโรงเรียนหักครับ <laughs> ตีไปตีมาหัก
ใส่พริก
เขาเรียกว่าพริกขี้หนูจากยางชุมน้อยครับยางชุมน้อยบ้านเกิดผมเองยางซื้อมาให้ครับ
ครับ
บอกปลานิลมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
เพิ่งไปมุดเอามาสดๆ
มุดด้วยใช้คำว่ามุด
มุดด้วย
ตรงไหนครับ
ดำ
น้ำ
ดำ
โอ้เขาเรียกดำก็ได้หรอก
ภาคกลางเขาเรียกดำ
โอ้ไป
อีสานมุด
กูก็นึกว่ากูอยู่ขอนแก่น้
โอ ยไปมุด
อ๋อ
โอ
ไม่ใช่มุดเหรอ
้ย
ขอโทษที่เข้าใจผิดครับ
โอ้ยไปมุด โอ้ย
มันมีรูป่ะนะหม้อมึงอะ
นี่ เมื่อนี่การจับฉาก
โอ้ดูจับฉากครับมีขยับด้วยครับ
ไอ้เหี้ยโคตรโซ่ไอ้สัตว์
โอ้โห
อย่างนี้ครับ
ดูหน้ามันก่อนครับดูหน้ามันก่อน โอ้โห ยังมาไม่ครบครับตัวจริงๆยังมาไม่ครบ
มีตังครับวันนี้
มีตังครับวันนี้มีตังด้วยวันนี้มีตังวันนี้รวย
มีตังมีตังรวย รวย
กินอะไร
รวยเย็น
Slurpee ไง
เอาสเลอปี้
เลิฟพี
หวาน่เย็นเชียว
ตัง 1,000มาซื้อ Slurpee กินนะครับอย่าเข้าใจผิดกัน
โอ้ดูครับ ดูความแสบสวงครับ ไม่แสบให้มันรู้ไป
รอยแรงรอยแรงคนใต้ก็เรียกรอยแรง
ร่อยแรง ร่อยแรง
เราก็คิดถึงน้องตั้ง